คาร์ไบโปรดักอีกคันนะครับ คันนี้เป็น Isuzu นะฮะ นะครับ Isuzu D Max All New นะฮะโฉม สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเก้า อ่ะคันนี้ปกติเนี่ยภายในเนี่ยจะเป็นสีครีมนะครับ สีครีมครีมเนี่ยนะฮะถ่ายดูมันจะเหมือนแผงข้างเนี่ย บอกว่าส่วนเดิมจะเป็นเบาะผ้านะครับ อันนี้เรามาทำตัวสวมนะฮะสวมทับของเดิมเลยนะครับ สวมจากข้างในสีครีม ตอนนี้เป็นสีดำเพื่อจะให้เข้ากับพวกกลุ่มคอนโซลหน้านะครับ คอนโซลหน้ามือจับนะครับ แล้วก็นะของเดิมสีครีมก็ยังเป็นเดิมครีมอยู่ แต่ว่าสีครีมมันก็เลอะง่าย เราทำเป็นสีเข้มออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ทำหุ้มเบาะข้างหน้าแบบสวมมาปูพื้นสีดำได้ครีม นะครับอย่างนี้แล้วก็มาเบาะแคปนะครับเบาะแคปแบบเป็นฟองน้ำฉีดนะฮะแบบเนี่ยพนักพิงเต็ม นะครับ อันนี้ทำให้นั่งสบายขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ แต่ก็ไม่ถึงสี่ประตูนะครับ เพราะว่าในแคปพื้นที่มันจำกัดนะฮะ อันนี้หลังจากทำเสร็จแล้วดูนะครับ เป็นอย่างนี้เลยนะฮะนี่หุ้มเบาะเบาะแคปปูพื้นครบ step สามรายการเลยนะครับนะใช้กันทนทนรับประกันปีแตกการเย็บให้สามปีเลยนะครับ ผลงานของร้านทางร้านเรานะครับคาร์ไบโปรดักต์นะครับ อยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะซอยย่อยซอยเก้ารอเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานชอบสีไหนนี่รอรับกันได้เลยนะครับนะลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นี่ นะครับเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานจอดรถกว้างขวางสะดวกสบายนะครับสำหรับพี่น้องชาวกระบะนี่นะฮะเบาะแคปนั่งน้องๆสี่ประตูนึกถึงเรานะครับ ชอบเราจัดให้ทุกสีนะฮะที่เรามีใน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 การเย็บอยู่นะครับ หรือว่าโทรมาคุยก่อนดูตัวอย่างก่อนนะครับ ชอบแดงจัดแดง ชอบดำจัดดำชอบดำแดงก็จัดดำแดง ชอบดำน้ำเงินก็ดำเงินนะฮะเราบริการให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับ โทรมานะครับ ไอ ดี กับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ สำหรับรถกระบะทุกรุ่นนะทุกยี่ห้อนะฮะยินดีบริการนะครับ สวัสดีครับ